สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนเนาะ
ดำ
สบายดีป่ะลูก
พอๆกับช่องน้องสลาคือเก่าพี่น้อง
ขอโทษเฮ็ดหยังได้นี่
ยังบ่หมดพี่น้องเอ้ยนมนี่ยังบ่หมดแต่ช่วงที่เป็น
หลอดสุดท้ายให้ว่าติ
รอสุดท้ายหรือว่ายังอีกก็ต้องรอลุ้นไปอีกเนาะ อันนี้เฮา
พี่น้อง ของอันมันบ่ได้เหลือดอกแต่ว่าเฮาจงเมียนให้ ญาติที่ว่าเฮ็ดเวียกซอยหั้นนะ
บ่แม่นว่า
คันให้ คันบ่ให้มันเหลือก็เหลือให้มันวะ
ให้มันบ่พอมันก็บ่พอแต่ความจริงนะเฮ็ดได้ก็บ่พอคันเฮาบ่อันเอาไว้นำเพราะว่ามันมันว่าไงสิมันบ่มีเมืองพอ
อือ เออแม่น ไผก็คือกันเนาะ
ทางไผก็อยากได้ดี
บ่แม่นบ่แม่นเว้าแต่คนนะพี่น้อง
คู่คนมันเป็นเรื่องปกติ
บ่มีบ่มีผู้ใดมีบางพอขนาดเฮายัง
บ่พอ
บ่มีไผพอนะ
มันเป็นเรื่องปกติ
ขนาดรวยล้นฟ้ายังบ่มีผู้ใดพอดอก
แต่ว่าอันนี้เฮาก็เอาไว้
อันนี้ก็แบ่งไว้ให้ เด็กๆหรือว่า
อืม
คนที่มาเฮ็ดเวียกซอยเนาะก็
อืมญาติพี่น้อง
รอชมคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องว่าเฮาสิให้ผู้ใดแหน่นะ
ว่าสิหมดตอนใดแต่น่าสิบ่เฮิงดอกพี่น้อง
เฮาสิเบิดตอนใด
<laughs> นอกจากสิไปซื้อมา
แป๊บเดียว
แต่ว่าของน้องดำนี่สิให้สองแพ็ค
สองแพ็คคือ
ตัวนี้ก็ตัวนี้เนาะ
อยากได้ตัวนี้บ่
อ่า
สองอันนี้
อ่า
อ่า
แน่ก็ที่เหลือน่ะ มื้อน่ะเว้ากับเด็กน้อยไว้เนาะ
เขาจะเอาไปให้น้องเฮาสิ
อ่า
ไปเก็บดอกสังน่ะดิเป็นจั่งใดน้องมึงน่ะ
อ่า เป็นอะไรเนาะ
ใครใครใครแน่เลย
ใครๆนี่หมด
มื้อใดสิได้ออก
อีกค่ะอีกอีกอีกประมาณสามมื้อ
อืม
น้องนิ่มพี่น้องเอ้ยปอดขึ้นว่าซั่นบ่ดำ
แม่
ปอดขึ้นเฮาก็บ่จักปอดขึ้นกินน้ำลายบ่
ปอดขึ้น
หรือว่า หรือเป็นหยังบ่เคยได้ยิน
กิน
ไอ
กินน้ำอีหยังหลายนะกินน้ำหวาน
อากาศเย็น
กินน้ำอัดลม
หลาย
เออกินน้ำอัดลมกินน่ะกินของหวานหลายก็ปอดสิขึ้น
หลาย อืม อืม คนบางคนตัวจ่อยๆซะ
ก่อน
สองแพ็คจั่งสิให้น้องดำไปฝากน้องกับ
น้องดำกับ
อาเสียมือให้น้องกับชอบ
น้องดำ
อ่า
บ่สิให้ไปกินหวานบ่โย่
มื้อแลงนี่ อ้าวกับผู้บ่ได้เป็นหยังนั่นดิ
เอ้ย
หมออึ่งนั่นดิ
แล้วก็
บ่ได้แม่นว่า
เว้ากับเด็กน้อยไว้ว่า
อืม
เขาเก็บดอกสังซอยแล้ว สิซื้อขนมไปให้เขาผู้ละก้อนว่าซั้นนะก็เลยพอดีเห็นนมก็เลยว่าสิไปให้เด็กน้อยเนาะ ผู้ละป๋องละสองป๋องแหละ
เด็กน้อยมื้อหน้ามีเข้าไปเบิ่งได้พี่น้องคลิปเก็บดอกช้างผัวเบายอดเกินเด้เด็กน้อยมีประมาณ หกเจ็ด คนเนาะ
อ้าว
ของบ่หลายดอกเนาะแต่ว่าเราอยากแบ่งให้กินเฮ้ย
นมอันนี้มันบ่เป็นแพ็คเนาะ
อยากให้ประมาณคนละ สองปองสามปองนี่แหละ
อือ
ตัวนี้ของเฮา
เออตกลงสิเอาตัวนั้น
สลับเอาบ่
เออ
สลับเอา
แล้วแต่โต
เอา พ่อบ่ให้เลือกบัดนี้
ปะ
เอาใส่ถุงเลยไหม หรือว่าสิไปใส่กระตารถบ่
ใส่กระตาโลดก็ได้ดำ
มันโตนะ
ใส่ขาสูงแล้วเป็นของเรา
เออไปใส่กระตารถ
อย่า ไม่ได้สองแพ็ค
ไปพี่น้อง
ว่าอยู่ไม่ได้แพ็คหนึ่ง
เฮ้ย เจ้าคืออะไรเสร็จ เดี๋ยวเมื่อเมื่อฮอดเฮาสิให้น้องดำไปเกณฑ์คนผู้ไปเกณฑ์เด็กน้อยผู้นั้นเก็บดอกสังนะเนาะ
หักเบิดเลยแหละ
มารับคันสิบอกหมดบ้านนะมันสิบ่พอพี่น้องเด็กน้อยบ้านน้องซีโน่เฮายอมรับว่าหลาย
หลายแต่ว่าเขาเป็นระเบียบพี่น้อง
เออเป็นระเบียบก็เด็กน้อยอะไรได้นี่ดำน้องดำลงไป บ่มีแบบวัยรุ่น
อันนั้นเฮ้ยผูกแน่
บ่ตกนี่มัน
เฮ็ดดีๆนะดำน่ะๆๆๆๆๆ
โอ้ย
ตีได้
มันบ่ได้ให้คอยได้ปะปะมันบ่ตกดอกมันหนักอยู่
น้อยน้อยขี้หนูเด้อพี่น้องเอ้ย
พริกขี้หนู บ่แม่นน้อยขี้หนู
เอาก็คักเด้อน้ำมันเบิดบ่ได้มีไผผู้ใดมาส่งเด้อ
ว้ายมืดแล้วบ่จัก
ปาดพี่น้อง
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่บ่มีเด็กน้อยมาจักคน สงสัยเขาลืมแล้วแหละ มันเฮิงเกินเนาะ คันลืมก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็สิได้เอาเมือปะ เมือ
เชยอยู่ดำ มาเอานมคนละปังมาสิ ย่างไปห้องนั่นนี่นะ
โอ้ยกินรถรถแล้วมันทำลาย
ขี่รถซะ รถถีบนั่นนะ
ที่ไม่ใช่
เอาไปใช้ซะ
ไม่ใช่
อ้าวเลย
นั่นแหละ
ให้น้องดำไปนำก่อน เอานมผมมี
เขาเชยอยู่นะสิ
มาเลยพี่น้อง สบายดีป่ะลุง สบายดี
เมื่อไหร่ สบายดีป่ะลูก
เอามา
เอ อนั่น
นี่มากิโล
สบายดี
สบายดีป่ะลูก
เออ
หนึ่งห้ามันเหลือกับไปกว่าเนาะ
เดี๋ยวให้ตู้สองแพ็คเอง
ยังสิว่าให้มันเหลืออยู่
ยายเขาเลยคนละคนละสองคนละสอง
สบายดีป่ะลูก คนละสองคนละแจงเอามา เอา
พี่เข้ามาพี่ก่อนให้เข้ามาพี่เข้ามาพี่
ทำอะไรมีแล้วดำเขาบอกเขามาต้องให้เขา
อ่า
เข้ามา
พี่เข้ามา ต่อแถวต่อแถว
ต่อแถว
ต่อแถวมาทางหน้าพี่ลูกต่อแถวมาทางหน้าพี่
แต่คนนั้นน่ะขันมันน่ะ
ต่อแถว
สองกล่องแล้ว
ให้คนละซองโลด
ก่อนนะให้งามๆต่อแถวงาม
สองคนเดียว
ไอ้รถ
เอาเมิด
สองสาม
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สิจะไปทางไหน
ประมาณ
มานี่แหละมาเบิ่งว่าย่านน้องอันอื่นหิวนมเนาะย่านมาให้กินทอดแม่เลยมาเบิ่ง
นี่ให้เมิดผู้อยู่นี่นี่
ดินมึงกับเที่ยวสิ
อ่ะให้ให้ให้เผาเมื่อค่อยสิยังบ่ได้ผูก
ไว้ยังบ่ได้
เจ็ดคนเจ็ดคน
อ่า
นี่ได้แล้ว
ไอ้ในกล่อง
สบายดีสบายดี
จำเลยปังกุด
อ่า
อ่า
ตามตัวกับหันหน้าเสียจี้ตัว
เออ
อันนี้ประธานกด
หมอดำเป็นหัวหน้าทีม
คนละสอง
อ่าไม่ได้เลย
เออพอได้แล้ว
โอ้
ที่เรือบอกกล้ามชินวดได้แต่
โอ้เหลืออยู่ประมาณแพ็ค
เอาอันผู้น้อยคือให้กล่องเดียวสะดำ
เออ
ให้ก็
เออไม่ใส่
เออ
เอออ้าย
เบิร์ด
อันเด้นั่นเท่าลี่ยังบ่ได้เท่าลี่
หมอดินก็ให้
เสี่ยวมึงได้สหายใช่ไหม
เอาหายเฉียวเอาสองกล่อง สาม
บ่ให้มันเหลือเด้อ คันมันเหลือก็ให้อีก เออให้คนละซองก็พอแล้วเนาะ
ได้เฉียวไม่ได้
เอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
ก็นี่ก็ไม่ไม่เหมือน
เออดำก็เป็นน้องเตงแล้ว
เออ
มา เอาแล้วหมอนี่
ของเราจะตัวนี้
เอากินละเจาะเลยนี่เจาะกินแล้วนะไข่เจาะเลย
เด้นะมาอีกก็ให้โลดนะ
แกแล้วบัดนี้
แกโลด
อาการ
แกแน่นอน เจาะกินแล้วนะ เลยเลยเขาเลย
คันตามจริงนะเด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ย แต่เฮามีมีเท่านี้เนาะ
ยังมีบักลายอยู่เด้อ
เออ
เขาไม่ได้บอกออก
คันบอกมันก็บ่พอแหล้ว
ขนาดมีแต่จุ่มเจือในนี่ได้
เออ
คันบอก
ยอมเออยอมรับว่าบ้านเขาเจ้าเนาะ เด็กน้อยหลายประชากรกำลังเกิด ประชากรกำลังเริ่ม
ร้านนี้ก็สี่แล้วอะ
สี่ห้าคนบ่เลยเฮือนมอลี อ่ะแยกง่ายเด้อ แยกง่ายแยกง่าย
มันก็เบิดตอนนี้แล้ว
<laughs> มานำลังกับปันกันนำหมู่บ่น้องอึ้งไปใช่บ่
เห็นมันยืนในเฮือน
ไปกับอ้ายบ่
ผู้ชายเราพูดชวนบอก
โดนนะไปเลย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยมีเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาให้เล็กน้อย มันได้บ่หลาย มันก็เลยให้บ่หลาย มีเท่านี้ก็ให้เท่านี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีหลาย
เฮ้ย ไม่เยอะไง ไม่รู้มันเหมือนเจ็บ
เออ <laughs> ได้หมดทุกคนเนาะ
คือเขาของ
มาคือได้หลายเลย
<laughs>
บอกปวดนะ
เฮ้ยก็คือบ่ให้มอลี่ร้ายมอเป็นคนขึ
เออ
เขาก็คือ
ก็ปันสำคัญ
ให้ให้ ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำ
จักแล้วว่าเรื่องมา
เราว่าเราสิย่างมา
อย่างมากค่ะ
เออ
นะเพิ่นสิฮอด ดำคือบ่ไปหลับ
เพิ่นว่าสิ
ผู้เดียวมันนี่ในห้องมันไปส่ง
ป้าป้า
ให้อุซีมาส่ง
เออให้เอซีมาส่ง
จะได้เพื่อจะบอกมาสมุจัก
จะค่ำแล้วเนาะ
มาเรามาอยู่ดอก
กันมาแล้วควรมาเลย
แม่มันค่ำแล้วนะ
เอาเราย่างไปปานนี้ก็ใกล้สิฮอดลางเทื่อก็ได้
โอ้ยว่าอะไรก็ได้
เมื่อคืนนี่นั่น เมื่อคืนนี่ก็น้องอึ่งก็นอนกับบันป้าแป้หาแล้ว
นอนสองคนน่ะบ่กับเขาเบายอดบ่
แม่นที่แรกนั้นนอนกับเบายอดนี่ถามเลยนอนกับเบายอดถามพ่อเพิ่น
อืม
ว่าน้องรับแล้วก็ให้ป้าแป้นอนนำ ให้สามเทื่อคือว่า
ไม่หาย
แม่ เออ คือว่า
เงยหัวขึ้นมาสาม
คือคือว่าเงยหัวว่าแม่แม่
ดำตัวนั้นจกเอาสองสามอันเลยให้เขาเจ้าไปปันกันกินขนมนะ ผู้ให้ทางหลังผู้
ให้ผู้ละอันละอันนะฮะ
เออ ปันกัน <laughs> เออเอาไปปันกัน
ไป
เอาแม่ โอ้บ่มีไผอยากดำ
พายุลังกันมาเอาแล้วเอาให้นะแม่
อะไรเนี่ย อุ้ย
ลุยบ่นี่
เออเอาผู้นี้ก็อยากอีกเลย
อันนี้แล้วอยากมา
น้องมันบอกว่าดัน น้องมันคนใด
น้องบัดนี้ไป
ย่างปอแป้ยังบ่มา
เบิ่งบรรยากาศเบายอดเบาอึ่งก็ยังบ่มา น้องนิ่มก็ยังอยู่ปากซองเนาะยังบ่สบายยังบ่ทันได้มา เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ต่อ เพิ่นมีหยังนี่ เฮามีบ่หลายเฮาก็ให้บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้ส่ำมี มาเบิ่งดูมีคนอยู่อยู่บ่ในเรือนนี่แต่เขาป้าเขาลุงเนาะ ไปเผาน้อง น้องนิ่ม คนโตผอมๆนั่นดิบ่สบาย บ่มีไผอยู่เนาะ บ่าวยอดก็จักพาน้องไปทางใด บ่าวขอดก็ไปส่งข้าวพ่อแม่อยู่ปากซอง ฮะ
กลับมาจากบ้านน้องดำพี่น้องหาผูกงัวผูกควายก่อน ควายกะ กับงัวพี่น้องขันยามนี้มาแหละอยากอยู่ใกล้
เพราะว่า มันอยากให้เราออกกำลังกาย บ่
สงสัย ออกกำลังกายกันอย่างลงไปนี่หากล้วยโหลดหาโลก็ยังไข่อยู่
อันนี้สิโค้งเป็นอีกสองโล
ข่อยก็ย่านอยู่เด่น ข่อยไปไล่งัวเด้อเฮ้ย
เออ บ่มีปัญหา เย็นสบายมื้อนี้เนาะ นัดชาวจอยว่าชาวจอยสิมาอยู่บ่
น่ะสาวจ่อยไปเยือง น่ะสาวจ่อยไปเยือง แม่ป้าเพิ่นว่า
อยากกินป่นเขียดแท้คำ
บักจอยว่าซั่น ลงมาสู่เอื้อยพี่อ้ายไปเยืองเด้อ เออเออหมอ <laughs> แล้วหมอบอกฮะว่า
บ่บ่เมื่อ เราก็สิว่าเราเห็นเฮากูลืม
<laughs> อัน ห้องยายน่ะก็เป็นป่นเขียดกะคำน่ะเพิ่นสิกินอยู่พี่น้องอยู่ว่าป่นป่นเขียดน่ะบ่กินป่นเขียดโม่พี่น้องเดี๋ยวค่ำน่ะสิกินอยู่ ให้เพิ่นนัดร้านทรายเพิ่น ให้เรามาสู่สุภาพไปเยื้อง คันคันสิไปสองคนบ่ได้นะพี่น้อง มันมันใกล้ป่า
ซ่า มองพี่น้องว่าอัน
<laughs> เด้
เคยลาคือบ่ไปเยื่องคือแม่นคือพ่อน้องเทนนะ มันใกล้ภาษาพี่น้องพ่อน้องเทนนั่น เพิ่นบ่ย้านหยังแต่เฮานะเฮาย้าน
มื้อน่ะ มื้อน่ะเฮ้ยเขาไปส่งผัวเมีย
เว้ามาเลยเออเว้ามาเลยโฮโนลุก
พี่น้อง มื้อน่ะมันไปส่งผัวเมียเสียงไห้
เสียงเด็กน้อยให้
อืมเสียงเด็กน้อยไห้
บางคนไปถาม ในใช้มันผีหลอก ไม่ใช่สิมี มือไปสองคนน่ะ
เลยพากันลิ้วขึ้นมาลิ้วขึ้นมาน่ะบักแทนมันบ่ได้เป็นหยังมันเล่นเฉย มาถามปู่กับย่าว่าอีพ่ออีแม่บักหำไห้บ่บ่แล้วมันสิได้เป็นหยังว่าซั่น เออว่าซั่นเจอแล้ว
โดนซะแล้ว
<laughs>
เฮาก็เลยบ่กล้าไปพี่น้อง ท่านพ่อน้องแทนโว้ย คนบ่ได้ย้านหยัง
ย้านแต่ผีย้านมัน ข้อยสิได้แยกกับเจ้าเลย
แย่กันแล้ว บ๊ายบาย โชคดีเด้อ
มันข้อยสิไปย้านแต่สำหรับเฮานะพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ย้าน <laughs> เสียงสูงอยู่เลย <laughs> ก็หมกข้าวมันก็ของเราเป็นหมาก กกนี่นะพี่น้องเอ้ยความหวานนั่นน่ะจนขม แต่ว่า บ่เป็นหมาก <coughs> แยกกันไหลคนละทาง หาหอนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปพี่น้องเลย พบกันคลิปหน้าเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ช่องน้องสตาร่า ขอบคุณขอบคุณสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม ที่เข้ามาให้กำลังใจ ช่องเฮาเข้ามา คอมเมนต์นะขอบใจทุกคอมเมนต์พี่น้องขอบใจคนที่เข้ามาติดตามเก่าแล้วติดตามใหม่แล้วก็คนที่กำลังสิเข้ามา ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปแล้วบ๊ายบาย บ่ค่อยหลายเป็นหยัง อันนั้นเจดำหลายคุยให้